ก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้า ไป
ครับผมสวัสดีครับผมครับมาอยู่กับชุด 14,900 อัปเดตวันนี้ครับทำไมถึงอัปเดตครับชุดนี้ลูกค้าอยากได้ทั้งตู้แขวนครับในอนาคตก็อยากได้เป็น2กับ2แบบแขวนได้ครับมาชมกันว่าทำอะไรบ้างครับชุดนี้ตามความเป็นจริงครับ ตู้กลางเป็นตู้ AB12 ครับผมครับแต่ลูกค้าอยากได้ตู้ A12 ครับในอนาคตเพื่ออยากแขวนได้อยากตั้งแบบเท่ได้อยากแขวนใส่คือบ้านได้สำหรับนี้ถือว่าเท่มากครับผมครับตู้เบรกก็ยังคงเป็นใบเดิมครับเทอร์โบ18 นิ้ว 1 ใบครับผมความพิเศษของชุดนี้คืออะไรทำไมถึงขายดีครับเนี่ยครับมันได้ใหญ่ทั้งหมดว่าเป็นเบสก็ใหญ่กลางก็เซตใหญ่ครับผมในอนาคตปีหน้าฤดูกาลหน้าเราก็สามารถเพิ่มเป็น2กับ2ได้เลยครับชุดนี้เลยเป็นตัว top 10 ขายดีของเราครับผมทีนี้ขยับมาชุด mix ครบจบในทุกอย่างไม่ว่าเป็นระบบเอฟเฟกต์ระบบบลูทูธระบบ EQ ครับนี่แยกอิสระครับผมทำให้มันใช้งานง่ายสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่อยากมีเครื่องเสียงอยากเป็นเครื่องเสียงครับเอาชุดนี้ไปใช้ก่อนผมถือว่าคุ้มมากการใช้งานครับ ยกไปในบ้านก็ได้ นอกบ้านก็ได้ได้ครบจบในชุดนี้ครับระบบเสียง ในบ้านก็แน่นครับนอกบ้านก็ชัดครบจบในชุดนี้แน่นอนครับในชุดนี้มีสายไปด้วย1เส้นครับสายตู้ สายโทรศัพท์ไปด้วยครับเวลาเสียบโทรศัพท์ผมเวลาเราขี้เกียจใช้บลูทูธแล้วก็เสียบโทรศัพท์ได้เลยครับผมครับไม่ว่าจะเป็นครับ ไมค์ก็ได้ไป1ตัวครับได้ไมค์สายไป1ตัวถือว่าคุ้มมากสำหรับชุดนี้ครับผมครับก็เป็น1ชุดครับอัปเกรดจากชุด 14,900 เพิ่ม 1,000 เป็น 15,900 ครับผมคุณครับผม
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางทองสมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษา ก็มีก็ต้องไป หากเลือกกันหน่อยยังลอยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านโพยดินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแล้วเศร้าเป็นเมียเขาพวกทหารมารังก็แล้วแต่เขาเขามีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวซ้ำสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบ เอาปลามันแพงไปสิให้เฮ็ดจังไรพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแห้งเศร้ามาลงเวทีเจ้าก็มาหามารังมาตอบแทนเขาเอาที่สตังค์บ่โหที่หยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เมียเก่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงไปสิให้เฮ็ดจังไดพ่อแม่เพิ่น